นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใส
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
ธรรมดา 35 บาทพิเศษ40 บาทเท่านั้นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะคร
นี่คือสปัอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บเชิญครับเชิญครับเรามาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสรสชาติเข้มข้นอิ่มแบบจุกๆอร่อย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ในราคาเบาๆเพียง35 บาท35 บาทพิเศษ40 บาทเท่านั้นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com